มางามมางามมางามเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านเนี่ยงามสุดละ
ว่าปฏิละอ้อมฟัง ว่าไปฮับอีเตอร์แค่ที่มาจากอเมริกาที่บ้านเนี่ยคฤหาสน์น่ะ ต้อยใส่แหวนเพชรวงเป็นล้านมึงว่า ไข่ <laughs> บ่ต้องเม็ดอย่างกับมุงมันว่านะ
นินทากาเลย
นินทากาเลย
ว้าว เข้ากล้องหมด สวัสดีจ้าสวัสดีจ้านะคะ
กูยังเคยได้ใส่แสนกูก็ยังไม่ได้ใส่
ไม่รู้ใครจะหมานกว่ากันนะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยนินทาเดี๋ยวค่อยมองหมอย จิบกาแฟจิบกาแฟรอนะจ๊ะ บางคนก็บ่นเนาะบางคนก็บ่นเนาะพี่ยูไม่แชร์ให้มันเป็นจังใดมันเป็นจังใด ลองดูอีกทีซิหรือว่าช่วงนี้เราจะปังนะคะหรือว่าช่วงนี้เราจะปัง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า Hello Hello Hi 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 allihopa Hello everyone everyone everybody everybody <laughs> คุณนายมนเทียนใส่หัว
มิสเตอร์
บ้าไปแล้ว
อูเล่มันอยู่ใกล้แบบว่ามันหายนะ
โอ้ไปมันยุ่งขานั้นน่ะ
อ๋อ
<laughs> มันยุ่งขานั้นน่ะ
ไปคว่ำนะวางดีๆ
ความจิบกาแฟกันจ้าจิบกาแฟกันจ้าสวัสดีค่ะแน่จริงเข้ามาเม้นหาเลยเดี๋ยวจะได้เปิดหน้าให้ดู <laughs> You can like and comment and then we can drink coffee together <laughs> ไม่มีใครกล้าเข้ามาเม้นนะจ๊ะ
Drink coffee together ว่ะ drink ภาษาอังกฤษอ่ะ
เออนะ
<laughs>
เออนะ we can drink a cafe veranda โอ้ยลำลำลำกาแฟสูตรอันเนี่ยวะ สูตรรสถั่ว เอาขนมมาจิบกินด้วยล้อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนแวะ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 กันมาเด้อจ้านะจ๊ะ บ่นกันไปเนาะบางคนก็ไลฟ์นะเราไม่มีคนมาดูเราก็เสียใจนะเพื่อนๆบางคนก็มีแต่จำนวนนะไม่มีใครเม้นไม่มีใครไลฟ์เลย
วันนี้ออกมาไปพี่ออนไปแม่เอาไปไว้แล้วเนี่ย
ไปเลย <laughs> ได้หน้าเป็นกีไข้หัว
ตุ๊กตาเนี่ยอุ้มออกมา เออไข้หัวยังไม่ใช่ฉันพอเอาล้านลายนั้นเนี่ยต้นสนมันก็บอกออกอ่ะ เอานี้ไปแล้วอีดูมันไป
ต้นสนมันอยู่ได้ตลอดหน้าหนาวก้า
แต่กะ อันนี้ต้องเอาไป
นะคะ นะคะเพื่อนๆ Hey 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 welcome in welcome in welcome in ยัง ช่วงนี้คุณต้องมาบูมช่องฉันแน่เลยอ่ะ ขอบคุณนะคะพี่โยขอบคุณนะ ขอบคุณนะ จะพยายามหาสิ่งสร้างสรรค์ใหม่ๆ ให้อีกก็แล้วกันเนาะ แต่ไม่มีใครเม้นเลยเนี่ย เอาค้างตึกๆไว้นั่นก่อนแล้วกันน่ะ
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอยกออกมาบ่
ไฟเหรอ ไฟเป็นอย่างนะ อะไรนี่ละมั้ง
อันนี้ออกละดอก
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า โอ้ย อย่ายุ่งกับโทรศัพท์ฉัน
<laughs>
ไป
ออกมา
อ่ะ
ออกไปกำยังกำยัง
โอ้ ยอดกำลังดี ยอดกำลังดี 20-30 คนก่อน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทักษยัตมิเกตนะจ๊ะ มาแวะกินกาแฟกันเด้อนะคะ หัวข้อไม่ตรงกับรูปภาพ เพราะฉะนั้นเราจะหมุนมาละ เราจะหมุนมาละเพื่อนๆ นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆว่าให้ Hey allihopa Hey hey everybody กินกาแฟกันเด้อจ้า กินกาแฟกันเด้อจ้า จิบกาแฟยามบ่ายๆนะคะ จะได้มีเรี่ยวมีแรงทำงานเนาะเพื่อนเนาะ
อันนี้มันสายอันใดพี่อ้อนพยายามดึงมาให้แม่แล้วแม่จะเอาออกละ
อะหยัง
ก็เอาออกกันหมดละ
เดี๋ยวก็ดึง เดี๋ยวก็ดึงให้นะจ๊ะ ไปมาสุ่นเตอร์ประเดี๋ยวนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ
Use talk เนี่ย Use talk เนี่ย
สวัสดีค่ะ Dricka kaffe จิบกาแฟกันนะคะ ที่สวีเดนตอนนี้เวลาบ่ายสองพอดีเลยเพื่อนๆ บ่ายสองนะคะ Hey now in Sweden 2 o'clock นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะจ๊ะ เราก็สู้กันต่อไปเพื่อนๆ สู้กันต่อไปนะ ถอยไม่ได้แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะคะ เว้นไปก็เว้นมาช่วยกันช่วยกันนะจ๊ะ พี่แนนมาอีกแล้ว <laughs> ไลฟ์สดเหรอคะ ใช่ ไลฟ์อีกแล้วพี่แนน ช่วงนี้เหมือนเขาดันอ้อนน่ะ 30 40 50 อ่ะ ต้องรีบๆไลฟ์นะ บางคนเขาเคยปังๆ แล้วตอนนี้เงียบไปเลยนะ สงสารเขาอยู่นะ สวัสดีค่ะ พี่ดุษฎีนะคะ สวัสดีค่ะ ยกมือยกไม้กันนะเจ้า ป้าดุษฎีเก่งขนาดเลย <laughs> ป้าดุษฎีเก่งมากนะคะ ไปดูป้าดุษฎีไลฟ์เนาะ อ่านคอมเมนต์เก่งกว่าอ้อนอีกอะ <laughs> เองเก่งกว่าอ้อนอีกอะ ไม่รู้ เปิดมาปุ๊บเจอปั๊บเลยดังขึ้นมาอยู่ในจอเลยไม่ได้ตั้งด้วย อ๋อเหรอคะ มีงี้ด้วย ป้าดุษฎีงั้นขอให้ ประแจนะจ๊ะ ขอให้ประแจนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้มันไปปังเป็นคนเป็นคนมันหมุนเวียนกันไปเนาะ เออ ๆ มันหมุนเวียนกันไปได้ตั้ง 40 กว่าโคตรดีใจเลยอะ <laughs> ขึ้นบ่อย บ่อยเลยเนาะ ขึ้นบ่อยๆ กะตักตวงหน่อยเนาะ เมื่อเช้าบ่นไงงูกินหาง 1 ชั่วโมงก็ยังจะหักของฉันอยู่อะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ยู ขอบคุณนะคะ นะคะ อย่างงี้ต้องฟ้อน <chuckles> อย่างงี้ต้องฟ้อนนะคะ นะคะ ตามมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ดูด ขอบคุณนะคะ ช่วยเม้นเป็นกำลังใจให้อ้อนสักนิดสักหน่อยเด้อนะคะ ใส่ประแจได้ก็ใส่ให้เพื่อนด้วยก็ดูด้วย อ๋อ ค่ะ ๆ ๆ ใช่ค่ะพี่ เนาะ ไปดูคุณดุษฎีแป๊บหนึ่งค่ะ ไปเลยค่ะ เชิญค่ะ แว้นได้ตอนนี้ยอดยังไม่ตกมาก เดี๋ยวกลับมาอีกนะพี่แนน <laughs> เราก็แว้นไปแว้นมาช่วยกันเนาะ หาศัพท์หาศัพท์นะจ๊ะ มันวงเวียนวัฏจักรเนาะ แต่มันก็สนุกดีเนาะ เหมือนเราเจอเพื่อนใหม่กัน เหมือนเราเข้ามาในห้องเรียนเงี้ย เรามารู้จักคนนั้นคนนี้เงี้ยเนาะ ไปห้องนั้นห้องนี้เจอคนนั้นคนนี้เนาะ เออ เนาะ ขอบคุณค่ะ คุณเพื่อนภาษาอังกฤษ พี่เขาชื่อพี่แนนค่ะ พี่แนนนี่ค่ะ สงสัยนี่แหละมั้งที่เขาเรียกว่าดัน อืม ใช่ ดันกำลังโอเคนะ บางคนดัน ดันไป 3 4 500 นั่นนะคะ เปิด YouTube มาขึ้นมาเลยนะ ไม่ได้ไปกด โอ้ ใช่เนาะ เนาะ เออ เก่งๆค่ะ มาดาม ขอบคุณมากค่ะ นะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆทุกผู้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้หมดเลยนะคะ นี่ก็คือ แม่เขายกกาแฟมาให้นะคะ เลยต้องรีบมาไลฟ์ <chuckles> เดี๋ยวไม่รู้จะพูดอะไร <chuckles> เดี๋ยวไม่รู้จะพูดอะไรเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ จิบกาแฟกันนิดนึงเนาะ จะได้เป็นกำลังใจทำงานกันต่อไปนะคะ อีกหน่อย กฎเขาก็จะไม่ให้ อ๋อ ไม่ให้ยังไงคะ ค่ะ ก็ได้จากบ้านแม่ดุษฎี สปาชาแนล 2 บ้าน ขอบคุณนักๆเด้อเจ้า ที่ว่าเปิ้นเขาจะไม่ให้ ไม่ให้อะไรพี่ เขาจะไม่ดันแล้วเหรออีกหน่อยอะ <chuckles> ถ้าไม่ดันแย่เลยนะ เมื่อกี้เข้าไปดูพี่ช่องหนึ่งเขาบอกว่าไม่ดันเลยตั้งแต่วันสองวันมานี้นะคะ มีคนดูคนสองคนมันไม่มีกำลังใจไลฟ์เลยเนาะ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ มันจะแบบห่อเหี่ยวมากเลยอะ เออเนาะ แต่นี้นะ มี 20-30 คน แต่มีคนเม้นเรา 2-3 คนก็ยังโอเค โอเคนะคะ ไปเยี่ยมบ้านคุณดุษฎีแล้วนะคะ สวัสดีทักทายเป็นเพื่อนๆกันนะคะ พี่ดุษฎีเขาเก่งมากเลยพี่แนนนะคะ พี่ดุษฎีเขาอ่านคอมเมนต์เก่งกว่าอ้อนอีก <chuckles> อ้อนนี่ยังต้องหลีตาดูนะพี่แนน <chuckles> อืม ปังปังปังทุกผู้ทุกคนเด้อนะจ๊ะ น้ำขึ้นให้รีบตักนี่เขาเป็นแบบเนี้ย เหลือ10กว่าละ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณอ้ำ สวัสดีค่ะ ลงไลฟ์แล้วใช่ไหม เมื่อกี้มันแวะไปเยี่ยม แว้นไปเที่ยวหาแป๊บหนึ่งเนาะ สนุกนะไม่เหนื่อยค่ะ ชอบสนุก ใช่ อ้อนว่ามันก็ดีกว่าไปแบกไปหาม <laughs> นะคะ แต่ถ้าได้เงินแล้วจะดีมากด้วย <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ยังไม่ได้เนาะ เลิฟ2ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณอ้ำนะคะ ถ้ามาทันมาดูไลฟ์กันก็จะดีมาก แต่ถ้าไม่ทันก็ฝากช่วยดูวิดีโอให้ด้วยเด้อ
Hej.
Hej.
ฮั่นมีลูกค้าแวะมา
Hej hej.
ลูกค้าแวะมาอ่ะหมุนมาจะได้ไม่ถ่ายหน้าเขาตรงๆเนาะอ๋อเขาแวะมาดูอะไรก็ไม่รู้
Hej hej. Var bor du?
Här nere.
อ๋อโอเค
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยคำมาดีหกไหม
Hej! Ja, då, det gör jag.
อ่าเคยไปดูเหมือนกัน
เออ คนไหนบ้านอยู่ไหนก็ไม่ลืม
เนี่ย เลย
Jag glöm var är ditt hus.
17. Kyrkogatan 17 1.
อืม
อ่า
ย่ออ๋อแม่นก็ Det här
Ja.
med din man.
Ja.
Ah, tack tack då. Hon är det med ni.
Har du slutat på hemtjänsten?
Ja, jag har inte gjort någonting nu.
Nej.
För att de måste, vad heter det, registrera med dem före. Men nu jag har ingen klämma någonting. Nej. <laughs>
Nej, för sist du var hemma
ขออนุญาตพูด Ja.
och så skulle du till...
Taiwan
Ja.
också, ja. Och sen
เนี่ย
nu jag ska åka Thailand med min mamma 2 månader igen.
Igen?
Igen!
<laughs> Ett år en gång. <laughs> Ja, förra året en gång, nu ska igen.
Ja.
อ๋อ ett år en gång bara <laughs> นะคะแวะเมาท์มอยกับอัน
อ่า
คนเฒ่าคนเฒ่าเคยไปดูแลที่บ้านเขามานะคะ
Ja.
Vi pratar med kompis lite grann
Ja.
<laughs> นะ คะ
Jag skulle titta, det stod att du hade några kläder.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านานี่เพิ่นว่าอย่างก็เดี๋ยวเด้อขออ่านต่อคำหน่อย
ฮะ Kläder. Nu kan inte gå inne för att min dotter hon lämnar många grejer.
เอ่ อ
Kläder inne.
ค่ะ คุณ
<laughs>
อ้ำบอกว่าคุณแนนนี่สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะ คืออย่างนี้
Ursäkta.
เหมือนเราเปิดไลฟ์อยู่ค้างไว้เลย
Min mamma hon är gammal
อ่ะพอกด YouTube เข้ามาปุ๊บ
90 år.
Din mamma.
เหมือนเราดูอยู่ เลยอ๋อ
Ja, hon gammal är du?
มันดัน ให้เนาะเป็นอย่างนี้นะคะ
Jag är 77.
คุณดุษฎีสวัสดีค่ะจากคุณอ้ำนะคะ
อ๋อโอเค 77 อ๋อ
สวัสดีคุณ
Min mamma
ปรัชนีค่ะ บ้านนี้น่ารักพี่
90. Hon väntar hos
ที่สุดเนาะบ้านอ้ำกิติคุณขอบคุณมากนะคะ
att besök.
ทุกผู้ทุกคนส่งหัวใจให้กันเนาะ
Ska borta 2 månader.
รอฟังด้วยไม่ให้อะไร ค่ะ
Stänger du här då?
Stäng.
อื
Tack.
ม นะ คะ
Någon in det här.
คุณอ้ำส่งหัวใจขอบคุณค่ะคุณแนนนี่นะคะ
Min mans
ส่งหัวใจให้กัน
mamma,
Ja.
hon var 105 år när hon dog.
โอ้ยโอ้ย
105 år.
<chuckles>
När hon gick bort.
สวัสดีค่ะคุณเอื้อนะคะจากดุษฎีนะคะถ้า
Mycket va?
เราเหนื่อยเราก็หยุดค่ะอย่าไปบ่นว่าเหนื่อยอ๋อจ้ะ
Jätteduktigt นะ
Ja.
เนาะมันจะเหนื่อยทวีคูณ <chuckles>
Usch, jag har varit på apoteket.
ได้มา ได้ก็มา
Aha.
Jag kan inte köra bil längre.
น้อยมาก อ้อนแอ้นอืมใช่คนเขาไม่
Aha.
ดูค่อยดูผู้สนับสนุนให้อื
Jag får ju lov att gå. Men
ม
det är jobbigt.
เหรอ
Men förr du köra bil.
ถ้าได้ก็ได้ น้อยใช่ไหม
Ja.
Ja, bra. Nu inte.
Nej.
Nej.
<laughs> เป็นอย่างงั้นเนาะ
Hur går det med din bil då?
ทำเป็น
Sälja?
Nej.
ทำเป็นคุยกับ แม่ไว้
Min man kan ju köra, men han kör ju inte
ว่าเออ เนาะเผื่อจะได้เป็น
nu heller.
เงินเป็นทองในอนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
Ah. Mycket snö.
ถ้าเขาไปที่ช่องแนนนี่
Ja, och så sen är det halt och
ไม่ต้องไปแช่นานก็ได้ค่ะแค่ดูผู้สนับสนุน
Ja, ja.
เสร็จแล้วก็ออกก็ได้
nej, så han kör inte nu heller.
Ja.
ก็ได้แต่เดี๋ยวใครเวลายังไม่ผ่านเดี๋ยวจะไปแช่ไว้ให้นะคะอ๋อค่ะเวลาอ้อนยังไม่ผ่านเลยพี่แนนพี่แนนเวลาผ่านแล้วใช่ไหมพี่แน
Ja. Tack.
นได้รายได้แล้วใช่ไหมคะ
Ja, nej, jag ska gå hem med medicinen nu då.
เขียนไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเพราะ
Okej.
Eller
ว่าเรา
Jag på det.
hon som har varit hemma.
เดี๋ยวเราก็ลบ ทิ้งแล้วเนาะเพราะ
Hon lämnar mycket grejer här.
เอ็น ไปก็
Låna plats.
ไปหมดแล้วอื
Hon flyttar.
ม
Nej, inte flyttat.
พี่แนนได้รายได้แล้วใช่ไหมคะพี่แนนผ่านแล้วใช่ไหม
Hon ska leta lokal. Hon ska göra massage.
บางคนผ่านแล้วได้รายได้แล้วก็กลับมาโดนบล็อกใหม่ก็มีนะน้องที่รู้จักกัน
Hon också. Mm.
น่ะเอออย่างงี้
Tack så mycket då.
ก็มีเนาะ
Ja, men tack, det var roligt att se dig.
Vi ses. Mm.
Tack så jättemycket, hej
Ja.
Hej då, ha det
då.
Gå försiktigt då.
bra.
Ja.
Ja, jag ska se mig.
Se hälsa till din man också.
Ja, det ska jag.
<chuckles> Hej då. อะคนเฒ่าที่เคยดูแลนะคะเคยไปทำงานดูแลคนแก่มาเนาะเขามาแอ่วหาว่ะ <chuckles> อืมนะคะโบกไม้โบกมือกันเนาะอืมไม่รู้จะเป็นยังไงเออขนาดอยู่นี่มันก็ให้0คนว่ะพี่ยูนี่ก็ได้เนาะพี่ยูนี่ก็ได้เนาะทำไมทำกันแบบนี้ <laughs> พี่ยูอ่ะขึ้นมาอีกแล้ว3คน <laughs> พี่ยูอะตามไปกินขนมบ้านคุณแนนค่ะบวก1นะคะขอบคุณมากค่ะแวะเที่ยวแวะแอ่วหากันเด้อนะจ๊ะขอบคุณคุณคะคุณอ้ำมากนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวบหนึ่งก็ยังดีเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เขาดันให้แล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้มันลดลงอีกแล้วเดี๋ยวอ้อนจะขอบายก่อนเด้อเดี๋ยวอาจจะเจอกันไลฟ์หน้าเนาะสู้ๆทุกผู้ทุกคนนะคะอย่าเพิ่งใจอ่อนอย่าเพิ่งท้อแท้นะเราจะสู้ไปด้วยกันเนาะช่วงไหนที่มันดันเราก็ทำเยอะๆเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงที่มันโลจริงๆเราคงจะขี้เกียจทำไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยเนาะทำอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่อะไรงี้มั้งเนาะไม่รู้เหมือนกันน่ะถ้านั่งไปนั่งไปเนี่ยศูนย์เนี่ยศูนย์ได้ยังไง <laughs> ศูนย์ได้ยังไง มันทำให้เราเป็นศูนย์ คุณแนนนี่เดี๋ยวไปชมค่ะ ค่ะ ไปเป็นแบบนี้ล่ะ เออ น้องมันแวบไปแวบมาอย่างเงี้ยเนาะ เกินไปน่ะ ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่มารับชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเจ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ขอบคุณคุณป้าดุษณีไดเนอร์เก่งขนาดเลย ยกนิ้วให้นะเจ้า ขอบคุณคุณอ้ำนะคะ ขอบคุณพี่แนนนี่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ที่นี่อยู่นะคะ อ่านชื่อหมดไหมเนี่ย นะคะ ขอบคุณน้องๆทุกผู้ทุกคนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย Hej då.